ห่างหายจากเมนูพะโล้ไปโดนเนาะ อันนี้ก็จะพามาเฮ็ดเบิ่งว่าเฮ็ดแนวใด ซึ่งว่าพะโล้มื้อนี้หั้นก็จะเฮ็ด อ่า พะโล้ไก่ ซึ่งจะใช้ในส่วนที่เป็นปีกไก่แล้วก็ไข่ไก่แบบนี้มาเฮ็ดเนาะ จะมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนอันใดแนวใด ส่วนผสมอันใดแด่ เราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ นี่ก็คือไข่ที่ว่าเป็นไข่ที่เราต้มสุกแล้วเนาะ มื้อนี้จะใช้อยู่ประมาณแต่สิบฟองหรือว่าสิบหน่วยเนาะ แล้วก็ปีกไก่จะใช้ทั้งพวกปีก ปีกกลาง ปีกปลายแบบนี้เนาะ ครึ่งกิโล แล้วก็จะมี เอ่อ ดอกเปกัก ก้านอบเชย พริกไทย แล้วก็ใบกะวานเนาะ นี่ก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวแทนผงพะโล้เนาะ มื้อนี้ที่เห็นดำๆนี่ก็คือจะเป็นซีอิ๊วจีนเนาะ แต่ว่าบ่แม่นซีอิ๊วหวานเนาะ สีจะดำซื่อๆ แล้วก็จะมี เอ่อ ซีอิ๊วฝาเขียวเนาะที่ใช้ แล้วก็น้ำมันหอยเนาะ ซึ่งว่าอัตราส่วนต่างๆหั้นได้ขึ้นไว้ให้อยู่เทิงหน้าจอแล้ว ถ้าผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็ลองเอาส่วนผสมแล้วก็อัตราส่วนนี้ไปเฮ็ดได้เนาะ นี่ก็กระเทียมก็จะเป็นทุบพอแตกเนาะ แล้วก็ อ่า ผงอูมามิ <laughs> ผงอูมามิขาดบ่ได้เลยเนาะ ก็แล้วก็น้ำมันพืชเนาะ ซึ่งว่าใน เอ่อ สูตรนี้หั้นนะจะพาเอาไข่นี่เนาะไปหมักในน้ำซอส อ่า ก็คือซีอิ๊วจีน ซีอิ๊ว อ่า ขาวฝาเขียวหั้นแหละเนาะ แล้วก็น้ำมันหอยก่อน ก่อนที่ว่าเราจะเอาไปต้ม การที่ว่าเราเอามาหมักใน อ่า ซีอิ๊วแบบนี้ หรือว่าซอสน้ำมันหอยแบบนี้หั้นนะ คืออยากให้ อ่า สีของซอสของซีอิ๊วนี่ซึมเข้าในเปลือกไข่ จะเฮ็ดให้เวลาที่ว่าเราเอาไปต้มแล้ว อ่า อ่า เอิ้นว่าใด บ่แม่นเปลือกไข่เนาะ อ่า ไข่สีขาวๆทางนอกนี่นะ เวลาเราเอาไปต้มแล้วสีก็จะได้ออกมางามได้ อ่า ถ้าว่าผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดวิธีนี้ ลองเอาวิธีนี้ไปเฮ็ดเบิ่งได้เด้อ แล้วส่วน เอ่อ เครื่องเทศอันนี้ก็คือเราจะเอามาคั่วให้หอมก่อนเนาะ เพราะว่าการที่ว่าเราเอามาคั่วก่อนหั้นนะ ก็จะเฮ็ดให้กลิ่นหั้นจะ จะมีกลิ่นหอมหลายขึ้นเนาะ หลายกว่าที่ว่าเราจะเอาใส่ลงไปแบบสดๆที่ว่าเราบ่ได้คั่วเลย ก็จะเห็นว่าเป็นเหลืองๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะในการคั่วนี่ก็ให้เอาออกพักไว้ก่อนในส่วนของตัวนี้เนาะ เอาออกมาพักใส่ถ้วยไว้ก่อน จากนั้นก็จะมาเบิ่งในขั้นตอนต่อไปก็คือ อ่า เราจะมาเจียวน้ำตาลเนาะ เพราะว่า อ่า สูตรนี้หั้นจะใช้น้ำตาลขาว ถ้าผู้ใดมีน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้คือกันเนาะ เพราะเราจะเอามาเคี่ยวให้ อ่า มีสี ให้สีเหลืองเหลืองๆอยู่แล้วเนาะ เราจะมาเคี่ยวมาคั่วใส่กับน้ำมันแบบนี้ การคั่วก็จะใช้ไฟ อ่า ไฟ ไฟกลางเนาะ จะบ่ได้ใช้ไฟแรงหลาย เพราะว่า อ่า เดี๋ยวจะเฮ็ดให้น้ำตาลนั้นไหม้ก่อนที่ว่าจะสุกสีมันจะบ่งามเนาะ มันจะไหม้แล้วมันจะเฮ็ดให้ขมกินก็บ่แซ่บ หลังจากที่ว่าเราเริ่มเคี่ยวมาก็จะเห็นเลยเนาะว่าสีของน้ำตาลก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีบราวน์หรือว่าสีเหลืองๆแบบนี้ ก็จะคั่วไปเคี่ยวไปอีกหน่อยนึงเนาะ บ่ให้เป็นแบบสีดำเลยเด้อ ถ้าว่าดำเลยก็นั่นก็คือแบบ <laughs> ใช้การบ่ได้ได้ขมกินบ่ได้เนาะ จะเอาพอเหลืองๆพอ หลังจากนั้นก็จะใส่ด้วย อ่า กระเทียมก็สี่ห้ากีบประมาณนั้นเนาะ ที่ว่าทุบพอแตก เอามาคั่วใส่กับน้ำตาลน้ำมันแบบนี้เพื่อให้หอม ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າກະทຽມก็พอแต่เหลืองๆแบบนี้เนาะก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะในส่วนของน้ำตาลแล้วก็กระเทียมหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ในส่วนของไก่เนาะเอาปีกไก่ที่เราตัดไว้แล้วสิเอามาคั่วใส่กับอ่าน้ำตาลแบบนี้เนาะคั่วแบบนี้ก็คือคนให้ทั่วถึงเลยเพราะว่าอยากให้เน้นให้ไก่สีของไก่มันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆเวลาที่เราเอ่อต้มหรือว่าเคี่ยวเป็นเอ่อเอ่อตุ๋นเป็นพะโล้แล้วมันสีมันจะได้งามเป็นตาแซ่บหั้นนะอันนี้เราก็จะปิ้นจะพลิกให้ทั่วทุกด้านของไก่เลยเนาะหลังจากนั้นพอประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะหลังจากนั้นก็ตามด้วยไข่ที่ว่าเราเอ่อเอาหมักหรือเอาแช่กับน้ำซอสซีอิ๊วเอ่อน้ำมันหอยหยังเราไว้แล้วลงมาคลุกเข้าลงมาคั่วเข้าให้คั่วหน่อยนึงเนาะคั่วพอให้แบบแห้งๆก่อนให้ก่อนที่ว่าเราจะเติมด้วยน้ำสะอาดก็จะสังเกตได้เลยเนาะว่าสีของไข่ก็อ่าเป็นสีแบบสีน้ำตาลสีเหลืองๆแล้วเนาะคือปีกไก่ก็คือกันจากนั้นก็จะมาตามด้วยน้ำสะอาดเนาะซึ่งว่าบ่ใส่หลายเนาะก็พอแต่ท่วมๆก็ได้แล้วเพราะว่าในส่วนของไข่ก็คือสุกมาแล้วไก่สิเราก็บ่ได้ต้มโดนเนาะแล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศที่ว่าอ่าเราคั่วไว้ในเบื้องต้นลงมาต้มใส่นำกันแบบนี้เลยปิดฝาเนาะในขั้นตอนนี้ต้มก็บ่ได้ใช้ไฟแรงหลายเนาะเพราะว่าต้องระวังเวลาที่ว่าต้มก็ต้องได้หมั่นมาเปิดเบิ่งเพราะว่าอ่าเดี๋ยวฟดแรงฟอดล้นหม้อล้นหยังออกมาก็คือ <laughs> บ่ดีเนาะต้องได้หมั่นมาเปิดมาคนเบิ่งหั้นล่ะอันนี้ก็จะต้มไปเรื่อยๆเนาะต้มจนให้สีของไก่ของไข่หั้นเริ่มเอ่ออมหรือว่าเริ่มซึมน้ำของน้ำอ่าเอิ้นว่าได้น้ำพะโล้เริ่มแห้งเนาะสีของไข่ของไก่ก็จะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไปเทื่อละน้อยเนาะเพราะนั้นจะต้มไปจนน้ำมันแห้งเลยเนาะอันนี้ก็อย่าลืมปรุงรสด้วยผงนัวเนาะแต่ว่าผู้ใดบ่กินผงนัวนะสามารถใส่อ่าเป็นรสดีแทนก็ได้คือกันเนาะจะเป็นรสดีอ่ารสเจหรือว่ารสหมูรสไก่หยังก็ได้คือกันเลยเนาะแล้วแต่ว่าเรามักกินแบบใดซี้น้ำก็เริ่มฟดไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็จะเห็นสังเกตเห็นเลยว่าปีกไก่กะกับไข่กะสีก็เริ่มเริ่มงามแล้วเนาะอันนี้ก็คือต้มยิ่งเรายิ่งต้มโดนเคี่ยวให้น้ำแห้งเท่าใดหั้นนะก็คือสีของไก่แล้วก็ไข่จะยิ่งเปลี่ยนสีเป็นสีงามเนาะอันนี้สำคัญเลยเวลาการเฮ็ดพะโล้ ปิดเปิดปิดเปิดเนาะฝาก็ได้ <laughs> ก็คือต้องได้หมั่นปิดหมั่นเปิดหมั่นคนนั่นแหละ เพราะว่าเคยเป็นได้บางครั้งหั้นต้มไปเพลินแล้วลืม ลืมจนแบบแห้งไหม้หม้อก็มีเดะ ช่วงที่ว่าไปเฮ็ดอีกบ้านหนึ่งหั้นนะ ช่วงนั้นน่ะ โอ้ มีจิ้มแต่โทรศัพท์หลายแล้วลืม เฮ็ดอาหารไว้แล้วลืม แต่ว่าอันนี้ก็คือ <laughs> ต้องมีสติเนาะ ต้องได้หมั่นๆเปิดหมั่นคนหมั่นเบิ่งแบบนี้เนาะ เห็นบ่ สีของไข่แล้วก็ไก่ก็เริ่มจะงามแล้วเนาะ สีประมาณนี้ ถ้าว่าผู้ใดที่ว่าแบบอยากให้แดงกว่านี้หั้นนะ แดงหรือกลายเป็นแบบดำๆกว่านี้หั้น สามารถ อ่า ใส่ซีอิ๊วหวานหรือว่าเป็นผงพะโล้เนาะ ผงพะโล้ก็จะได้แบบ แบบ แบบนั้นก็จะได้สีเข้มขึ้นกว่านี้เลยเนาะ ในส่วนตัวแล้วบางคนเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ เขาเจ้าจะใส่แบบสามเกลอเนาะ แต่ว่าตัวเองหั้นบ่ บ่ใส่ เพราะว่าอิงว่าคนอยู่นี่ อ่า เขาเจ้ากิน บ่ บ่ค่อยกินรสชาติเหมือนบ้านเราหลายนะ ก็เลยเอารสชาติแบบกลางๆ ที่ว่าคนอยู่นี่เขาเจ้ามักกินกันเนาะ เฮ็ดประมาณนี้ สูตรนี้รับรองเลยว่าแซ่บบ่พลาดแน่นอนเนาะ เพราะว่าเฮ็ดกินประจำเลยสำหรับเรือน อยู่เรือนหลังนี้ว่าซั่นซะ อันนี้ที่เห็นก็คือเรียบร้อยเนาะ แห้งแล้ว ตักออกพร้อมเสิร์ฟเลยเนาะ สูตรเฮ็ดพะโล้สูตรนี้ก็บ่ได้มีหยังยุ่งยาก ง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ว่า เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเลยเนาะ เพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างเราหาบ่ได้ เราสามารถ เอ่อ ใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่นี่ก็ถือว่าใช้ได้คือกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบใจทุกๆการรับชม ทุกกำลังใจ แล้วก็ทุกการกด Subscribe หลายๆเนาะ